สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับผม ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับ ของช่องกังฟูคอมแบทนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูถึงเรื่องกระบองเดี่ยวบ้างนะครับ เพราะคลิปที่ผ่านมานี่เป็นคู่ไปแล้วนะครับนี่เรามาลองดูเดี่ยวบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเรื่องการควงก่อนนะครับ การควงแบบเดี่ยวก็ควงได้นะครับ ควงได้เหมือนกันนะครับแต่เราลองมาดูวิธีควงนะครับ วิธีควง มันมี2 step นะครับ เดี๋ยวดู step แรกก่อนนะครับ <coughs> ทำให้ดูก่อนนะครับ ควงปกตินะครับ รหัสหัดนี้ก่อนครับควงปกติครับควงนะครับดูนะ หนึ่ง สองควงปกตินะครับควงปกติ ทีนี้ <coughs> พอเราได้แบบนี้แล้ว เริ่ม ไปด้านซ้ายนะครับควงหนึ่งสองนะครับ หนึ่ง สองกลับมานะครับ มาด้านซ้ายนะครับซ้าย ซ้ายช้าๆก่อนนะครับซ้าย <coughs> ครับ ซ้าย ซ้าย เดี๋ยวเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ด้านนี้นะ ซ้าย ซ้าย ครับผม ควงบิดตัวช่วยนิดนึงนะครับ <coughs> บิดตัวช่วยนิดนึง บิดตัวช่วยเลย ทีนี้จังหวะที่สองก็คือ การเข้านะครับ <coughs> อันนี้จะแตกต่างจากสอง สังกังนะครับแต่แตกต่างจากสังกังนิดนึงคือ มือที่เราไม่ได้ถือไม้นะครับเราจะ ประคองไว้นะครับดูใหม่นะครับช้าก่อนนะครับ เข้านะประคองไว้แตะ <coughs> ดีดออกนะแตะ ดีดออก แตะ ดีดออกดูนะครับ แตะ ดีดออก ครับศอกไปทางนิดนึงนะครับเข้า แตะเข้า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  ครับ นะครับ แตะเข้าแตะเข้า <coughs> ทีนี้ เอาเทคนิคเมื่อกี้นะครับ1กับ2มารวมกันนะครับทำให้ดูก่อนนะครับ ควงนะครับควง ควงแล้ว นะครับควงแล้วเข้า ดีดออก เข้า ควง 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 ควงแตะนะครับ ทีนี้เพิ่มนะครับเพิ่มจังหวะนะครับ ซ้ายขวานะครับ หนึ่งสองเข้า หนึ่งสอง 1 2เข้าแตะ1 2เข้า นะครับ ได้ นะครับ1 2เข้า1 2เข้า ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ลองเอาไปฝึกกันนะครับฝึกกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูเทคนิคการควงรูปแบบอื่นนะครับของตัวกระบองเดี่ยวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับผม